ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ารถตระกูล Honda Jazz เนี่ยเป็นรถยอดนิยมในหมู่รถซิ่งและรถซิตี้คาร์สำหรับผู้หญิงค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Jazz จี อี Jazz จี ดี และ JAZZ GK ค่ะ
Yeah. Shorty loves it, yeah. Loves that I'm a go. They don't want it, yeah. They scared of what I know.
สวัสดีค่ะ อยู่กันกับมะขามอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็นี่ค่ะ Honda Jazz GK สีขาวปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
เริ่มต้นที่คันแรกก่อนเลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็น JAZZ GK นะครับ ตัวสีขาวๆนวลๆตัวนี้เลยนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ รับรถเข้าใหม่ๆนะครับ ให้ดูหน้าตาก่อน ทรงนี่ปราดเปรียวเรียวเลยนะครับ เหมาะมากในหมู่รถซิ่งนะครับ วัยรุ่นนี่ชอบกันมากเลย หรือจะเป็นผู้หญิงนะครับ ใช้รถในเมืองนะครับ ต้องการรถที่แบบเล็กๆกระทัดรัดนะครับ ขับขี่ง่ายสามารถหาที่จอดได้ง่ายนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาดูสเปคกันคร่าวๆครับ เดี๋ยวให้น้องบีพาดู ไฮไลท์ก็จะเป็น
ไฮไลท์ก็เป็นแม็กเลยค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กอะไรครับ
แม็ก Lenso Project D ค่ะ ขนาดล้อ สิบห้า นิ้ว
อืม ตัวนี้จะเป็นแม็ก Lenso นะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
สี ดำตัดทองสวยงามมากค่ะ
นี่นะครับ
รถคันสีขาวแม็กดำคือที่สุดแห่งปี
เข้าสุดๆเนาะตรงนี้นะครับดูยางยางก็จะเป็นยางแบบออกกึ่งๆยาง
ใช่
soft นะครับอ่าออกแนวซิ่งๆหน่อยนะครับ ยางใหม่เลยนะ มาร์คเมิร์กยังอยู่ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ยางใหม่ๆเลยนะโซ่ทรงก็คือไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรไปจากเดิมนะครับ โซ่ทรงเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ เดี๋ยวตามไปดูด้านหลังให้น้องบีพาดูด้านหลังหน่อยนี่เปิดดูข้างในนะครับ
เครื่องเป็น iVTEC
เครื่องเป็นพันห้า
พันห้า
iVTEC นะครับ
iVTEC หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้า
นี่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าด้วย อ่ะ นี่ด้านหลังเก็บสัมภาระ
กว้างมากค่ะ ช้อปปิ้งก็คือใส่ถุงช้อปปิ้งก็พอดี
นี่ นั่งได้อะ
นั่งได้อ่ะเอา
เอาว่านั่งได้นี่วันนี้ไม่ได้ใส่กระโปรงมา
อันนี้ใส่กางเกงนะนั่งเนี่ย
ใส่เกงมา อ่ะนี่
สบาย
นั่งได้สบายสบาย
เหลือเฟือ
เหลือเฟือ พับเบาะก็นั่งได้อีกอะ
ได้อีก
เออ
ไปทะเลก็นั่งท้ายรถได้
อืม เอาหมาแมวขึ้นรถได้มั้งไหม
ได้ค่ะ
ขึ้นได้
เพื่อนสี่ห้าคนขึ้นได้หมด
เป็นรถแนวสายปาร์ตี้ เอาที่นอนขึ้นนี่แบบคือเข้าไปนั่งฟังเพลงนอนเล่นได้เลย
ได้ค่ะเอาไปแคมป์ก็ได้
อืม แนวผู้หญิงชอบนะ แนวคลีนนะครับ แต่งมีตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ไม่น่าเกลียดนะแบบนี้ เดี๋ยวดูด้านภายในกันบ้าง นี่ ภายในของเขาเองเป็นไงครับน้องบีพวงมาลัยเขาก็ไม่มี multifunction เนาะ
ก็ ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่น S ค่ะ
รุ่น S
ใช่
นี่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเอ้ย
คันนี้ก็ตัว
เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
เออนี่
ภายในสีดำตัดด้วยขอบเงิน
อืม มีที่วางแก้วเก้าจุด
ใช
ประมาณนี้นะครับ
่
นี่ให้ดูให้ดู รอบๆ จริงๆ JAZZ GK เนี่ย ผมบอกได้เลยนะว่ามันเป็นรถที่ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ มันเป็นรถจะออกแนว ดี ไอ วาย ก็ได้นะ แบบขนของไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวไปปาร์ตี้นะครับ ไปช้อปปิ้งก็เบาะมันพับได้นะ มันก็สามารถยัดของได้แบบว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หลายชิ้นนะฮะ ยิ่งแบบสายถ่ายรูปถ่าย rolling นี่ผมบอกเลยโคตรชอบนะครับ เพราะว่าฝาท้ายเขาเปิดได้ค่อนข้างที่จะกว้างนะแล้วก็สามารถนั่งถ่ายรูปด้านหลังได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบนะ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะดูคันต่อไปครับผมคันสีเทากันบ้างดีกว่า
คันต่อไป
เป็นรุ่นเดียวกันนะฮะ เป็นรุ่นเดียวกันแต่คนละสีเฉยๆ
ใช่ คันนี้เป็นสีเทาปี
นะครับ
สองพัน สิบสี่
สีเทาปีสองพันสิบสี่
ใช่เป็นเกียร์ manual
เกียร์ธรรมดานั่นเอง
ใช่ค่ะ
อ่ะตัวนี้บอกก่อนแจ้งนิดนึงต้องบอกว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะแต่งมาเต็มอยู่นะตัวนี้ลูกค้าก็รอจัดไฟแนนซ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านี่มีลูกค้ามาจองแล้วนะครับมีจับจองมาแล้วนะครับตัวนี้ล้อเขาจะเป็นล้อ ที อี สามสิบเจ็ดนะครับขนาดสิบห้ายางฮันกุ๊กนะครับดิสเบรกหน้าเปลี่ยนมาเรียบร้อย นี่จานเจาะซ้อร่องนะครับเบรกหนึบแน่นอนนะฮะแบบนี้นี่มีกระจกซูมมีกระจกซูมแล้วก็มีกระจกติดกล้องด้านในด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้ดูด้านในกันนิดนึง
ข้างในก็เป็นเบาะผ้า
นี่
สีดำ
ครับพวงมาลัยก็ no multi function นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้าเนาะ
ใช่ค่ะเบาะผ้า
มีลายเหมือนลายตุ๊กแกด้านหลังอ่ะด้านหลัง
ด้านหลังเปิดด้านหลังหน่อย
เปิดด้านหลังให้ดูหน่อย
นี่ค่ะ
นี่นะครับ
กว้างเหมือนกันคันนี้ก็กว้างเหมือนกัน
ด้านหลังนี่ ด้านหลัง
ด้านหลังอันนี้จะเป็นผ้ากำมะหยี่ไหม
คลีนเลย อืม
เป็นผ้า
นี่ สวยๆเลยนะครับคันนี้ค่อนข้างจะตกแต่งเยอะนิดนึงเพราะว่ามีเปลี่ยนท่อมาแล้วนี่
ใช่ แต่งมาให้แล้วเรียบร้อย
อ่าแต่งมาให้แล้ว
เราไม่ถอดออกไม่เปลี่ยนแน่นอน
อืมมาแบบไหนให้แบบนั้นนะ
รถมายังไงใช่ มาแบบไหนให้แบบนั้นไปเลย
ไม่แท้
ไม่แท้ไม่กอไม่
อ่ารับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำกรอไม้ไม่มีนะครับนี่
ไม่มีค่ะ
เราซื่อสัตย์นะครับมาแบบไหนขายแบบนั้นซึ่งรถแต่ละคันที่เข้ามาผมจะแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าเข้ามาปุ๊บเราถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูทันทีนะฮะไม่มีการเอาไปบิ้วก่อนนะครับจะรู้ได้ไงว่าไม่บิ้วอ่ะดูล้อได้เลยนี่ยังไม่ได้เช็ดเลย นะครับ
โชว์ห้องเครื่องหน่อยไหม
ให้ดูแบบเร็วๆ อ่ะดูเปิดเปิดดูห้องเครื่องหน่อย
อ่าวันนี้จะเปิดยังไงมาดูกันว่าวันนี้จะเปิดได้ไหม
อ่า เรามาดูกันว่าน้องบีจะเปิดได้ไหมวันนี้
โอ้ยเปิดไง
อ้าวอ้าว
นี่เปิดได้แล้ว
นี่ด้านในห้องเครื่องตัวนี้เป็นตัวแต่งนะครับตัวนี้เขาจะมีค้ำมาให้นะครับค้ำแล้วก็ตัวนี้นี่
อันนี้เขาเรียกว่าแอบแซบ
ใช่มีแอบแซบไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบสายแรงสายแรงต้องการรถแบบซิ่งๆแต่งไม่เยอะแบบนี้นะครับเราจัดให้แบบนี้เอาไปเลยนะครับหรือจะ clean clean อ่ะเปิดดูเปิดดูห้องเครื่อง
เดิมๆ
clean clean หน่อยหรือจะเอาแบบสาย clean ซื้อไปแล้วแบบไป ดี ไอ วาย ตกแต่งด้วยตัวเองเนี่ยอยากแต่งแบบแนวสไตล์ตัวเองก็จัดได้เลย
นี่ก็คลีนๆไปเลย
ห้องเครื่องสวยมาก
มี เอ บี เอส ให้ทั้งสองคัน
มี เอ บี เอส สองคันเลย
ใช่ทั้งสองคันเลยพี่
นี่
ระบบเบรกเบรกนะ
นี่ประมาณนี้ นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเข้ามาใช้บริการที่
ที่มะขามยูสคาสาขาหกค่ะก่อนถึงแยกไฟแดงมาบตาพุดหรือธนาคารไทยพาณิชย์เป็นสีส้มๆใหญ่ๆมีทั้งรถมือสองศูนย์ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือพวกของแต่งอยากทำอะไรก็บอกสามารถบอกเราได้เรามีครบทุกอย่างในที่เดียวค่ะที่มะขามยูสคาระยอง
สำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้ระยองหรือแถบมาบตาพุดหรืออยู่บ้านฉางนะครับเข้ามาใช้บริการได้นะครับที่มาบตาพุดนะครับสาขามาบตาพุดระยองนะครับถ้ามาฝั่งในเมืองนะครับก็ผ่านแยกเนินสำลีมานะครับตรงมาเลยนะครับเห็นป้ายธนาคารแลนด์มาร์ค เอส ซี บี
เอส ซี บี ค่ะ
หนึ่งร้อยกิโลนะครับซัดมาเลยยาวๆนะครับเจอเต็นท์สีส้มๆนะครับก่อนถึงธนาคารไทยพาณิชย์หนึ่งร้อยเมตรนะครับมองซ้ายไว้เจอเต็นท์สีส้มๆเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับหากไม่ต้องการเข้ามาซื้อรถเรามีศูนย์ service นะครับดูแลท่านนะครับทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเป็นบริการของ Wsmart ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีบริการเช็คน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนช่วงล่าง
ใช่
service นะครับตกแต่งสวยงามเราทำหมดนะฮะแบบนี้นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาใช้บริการได้นะครับก็จะเจอ
อันนี้ตอนนี้เหลืออย่างเดียวแล้วนะคะที่เต็นท์นี่ก็คือต่อพรบ
เดี๋ยวต่อพรบ
เหลือแค่อันเดียวแล้วที่เหลือมีครบหมดแล้ว
มีครบหมดแล้วไม่ว่าจะล้อแม็กยางเกตเกิดค้ำเคิมมีหมด
ใช่ อนาคตอาจจะมีพรบก็ได้ไม่ต้องไปไหนแล้ว
<laughs> ไม่ต้องไหวแล้วครบจบที่เดียว
ใช่ค่ะมีครบจบที่เดียวของจริง
อันนี้ครบจริงๆ <laughs> นอกนั้นก็จะเป็นพวกเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วแหละอ่า
ใช่อีกอีกนิดนึงก็ทำผมก๋วยเตี๋ยวมากินข้าวมาทำผมมาทำเสริมสวยได้หมด
อ่า อ่าแต่ถ้าลูกค้าเข้ามาดูรถแบบคอแห้งเราก็มีแบบคาเฟ่ไว้ให้นั่งเนาะ
ใช่ มีร้านขายน้ำขายกับข้าวขายขนม
อืม
อยู่ข้างในสามารถมากินได้เลยใช่
ขายข้าวด้วยอันนี้ก็ครบแล้วดิ
โอ้ยเหลืออะไรอ่ะถ้าไม่เหลือแล้ว
ยกต้องทำอย่างนั้นต้องยกยกเซ็นทรัลเข้ามาแล้ว
<laughs>
<laughs> เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็เข้ามาใช้บริการได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ